สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยังอยู่ตลาดนัด
ให้เพิ่นไว้แตะดูแล้วเพิ่นบ่ขายให้
โคกระบือ ทางโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหลวงอำเภอโพธิ์ไร่จังหวัดหนองคายก็เราพี่น้อง
เพิ่นว่ามันสิได้ตืม
ยังมันไปใส่มาใส่ครับต่อสิบสองครับผม
ได้ราคากันเราเสียแยกไปทั้งแยก
วันนี้ลุงอ้วนมาอัปเดตราคาเนาะครับ
เอาเจ้าจะตีมันจะหายตะเดกันสนะเท่าใดกันสนะ
อยู่ทาง ตลาดนัดโนนสมบูรณ์เพิ่นเปิดทุกมื้อวันศุกร์ครับ
เออเจ้าเท่าไหร่จะตีเท่าไหร่
ให้เบิ่งพี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันว่า ตลาด
เอาจะได้ก็ซื้อมากันหมดนะบ่
ตลาดงัวตลาดควาย ราคาล่าสุดนะครับ เปรียบเทียบเอาระหว่าง
บ่แล้วเขาบ่ได้ตีโค้เขาหัวมันได้กันนะค่อยนะ
ในคอก ในฟาร์มนะครับกับในตลาดเป็นยังไงนะครับ ไปเบิ่งโซนกล้วยพี่น้อง โอ้กล้วยก็มี
จะมานั่งร่วมกันเนาะเฮ้ยจะไปหาความหน้าความตากันเนาะ
ควายก็มีงัวก็มี
ความหวังเอามาให้เจ้าก็ครับ
<laughs>
เออแล้วพ่อใหญ่หันไปแล้วผมนี่
โอ้แม่นี่อ่างไงลึก
ให้เขาเจ้านะ เบิดตาม เดี๋ยวเบิดละ ไปมึงละ
ไปแล้วครับ ขายเบิดแล้ว คมละเศร้า คมละสองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องไปละ โอ้กล้วยอ่างลึก ไง อืมบรรยากาศ โอ้กล้วยมีตัวอ้วนงามพี่น้อง ของห้อยครับนี่ของห้อยไป โอ้พ่อใหญ่ยืนยุ่นติ ตามราคาเรากันนะ ตามราคาฝากพี่น้องกันนะ
มันเป็นตัวใหญ่เนาะ ถ้าตัวน้อยก็มันก็บ่ฮอด
เฮ้ยสวัสดีครับ
เออ
นี่มาครับมันของไงนะ
เออ
ว่าห้องเท่าไหรครับราคา ราคา
มันเป็นโคมนี่ห้องห้าหมื่น
เนี่ยสามตัวเนี่ย
บ่
อ๋อแม่ลูกนี่ว่ะ
เออไปจังซั่นอันนี้ต่างหาก
อ๋อมันต่างหากนี่ว่าห้าหมื่นน่ะ
เออ
โอ้เพิ่น ลูกพอใดแม่ใดคือส่งสีสันบ่คือหมู่
อืม
อ้วนอ้างเลิกแท้
เออวางอ้างเลย
โอ้ กล้วยเพิ่นสิมีตระกูลอยู่นี่เนาะ
ก็คิดว่า
มีสายมาอยู่นี่นี่
เออก็คิดว่าซั่นล่ะมันทรงมันไปสไตล์นะ
อ๋อห้าหมื่นติ โอ้กล้วยหนาเลี้ยงพี่น้องอ้างลึก
ห้องไว้ห้าหมื่น เออ
สูงประมาณ ร้อยสามสิบ หาบวกก็ดีเนาะ
ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ประมาณ
ประมาณ ครับ นั่งหน่อยนี่เด้
นั่งน้อยในห้องไว้สิบหกห้าร้อย
เนี่ย
เออ
อืมกล้วยราคาหมื่น
เอออะไร
หมื่นหกพัน
เออ
ห้าร้อยพี่น้องเนี่ย
เออเพื่อต่อเพื่ออมกัน
ครับของราคาพันไว้
ผ่านไว้
โอ้ ราคา กล้วยนาเลี้ยงดากบานเพอเวอร์วะ
ว่า
กล้วยมาทางไหนครับนี่
กล้วยมาตลาดนะ
รัตนาหวาทางบ้านพ่อเบาผมตัวดิ
เออนี่แหละพ่อเบานะ
<laughs> ผมมากล้วยมันเราไปเลี้ยงเลี้ยงอยู่นี่ <laughs> ผมเบิ่งไอ้นั่นตาใครพ่อเบาเบิ่งแล้วเบิ่งเอา
เจ้าอยู่บ้านไหน ฮะ ฮะ
<laughs> ฮะ
เจ้าอยู่บ้านไหนท่าน
ผมอยู่หน้าหนังนี่ครับ
โอ
บ่ไกลดอก
้ เออ
เคยมาเอากล้วยเราไปเลี้ยงอยู่
เออ
แล้วไปยังไงมาในบุสุบุนี่
ก็ไปตามตลาดที่แล้วไปเออไปตลาดไปเออทางสวนมืออื่นก็จะไปโซ่เนี่ยมืออื่น
เอ่อไปโรงพยาบาลเลยตี ส่วนมากทั้งส้นพุ่นหมา ทั้งโซ่พุ่นอ่ะ ครับครับครับ
มือฮือวันอาทิตย์ก็สิบ้านไห้
อ๋อครับ
บ้านไห้นาดงที่แล้วก็วนมันบ่ได้ไปไกลช่วงนี้
ครับ
เจ้าของตาบ่ดีแล้วก็บ่
เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ เนี่ย
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
สองศูนย์หกห้า
สองศูนย์หกห้า
เออ
พออย่างน้อยครับนี่
พอเบาหั่นล่ะ
โอ
ไม่ใช่พ้อเบาเลย
ในเครือข่าย
เออหมดแล้วตัวเรานี่แหละ
ว่าผมมาเอาน้ำเหล้าไปเลี้ยงอยู่ด้วย
เออ
<laughs> ของตัวจริงเสียงจริงเลย
เออตัวจริงเสียงจริงล่ะไปโซ่ก็แม่นเท่ารองหุ่มกับพรเจริญ
<laughs>
ไทยให้ YouTube นี่แหละบางคนก็ บางเทื่อก็โทรมาพูดอยู่บนอีกนี่
เออย้ายไปให้ย้ายคือบ่เห็นมานำกันมานำกัน
นั่งนั่งอยู่โต๊ะ
โอ้
มากันแล้วเดี๋ยวนี้ยายอยู่ยายเฒ่าเสียแล้วก็เลยไปนำกัน
<laughs> บ้านเดียวกันกับอาจารย์จรัญเหรอรถอ่ะ
เอ่อจรัญดอนอุเทนน่ะ
เออจรัญดอนที่เคนนะบ้านเดียวกันแหละครับอาจารย์ทิพย์นะครับ
ดอนอุเทนเออ นั่นแหละ
โอ้แต่กล้วยมันงามมาขายเนาะเนาะ
บางเทื่อก็สิไล่กันถ้าไล่ถ้าสิไล่ถ้างามราคาสมกันครับ
เออ
ผมนี่ก็แต่แต่งามมาเพิ่นก็ให้บ่ถึงทุน
เออ
อยู่ขายบ่ได้ติ แต่ถ้าขายก็เมื่อจะได้เอาไปส่งโซ่สามตัวมื้อนี้ส่งลงเขา
ครับ โอ้ผมบอกเลยเราต้อง
เออได้ลงส่ง
กล้วยมาพี่น้องบางงัวเราบ่นั่นบ่ถนัดคือจังไดก็บ่จักนำเนาะมันมักขายกล้วย
การก็ถนัดอยู่มันคือมันก็เขามาว่าไปซื้อก็ไปซื้ออยู่งัวก็ได้แต่ว่ามันหักบ่ได้
อ๋อหัวหน้าวุฒิไปไหนหัวหน้าวุฒิน่ะไปหาร่อนทางไหน
พูดเลย
บึงกาฬพากินพาเที่ยวเล่นน่ะ
โอ
บึงกาฬ
้ จังว่าไปไปจังได๋บุเดี๋ยวนี้
ช่องเราน่ะ ครับ
บ่ค่อยเห็นกันนะ
เรายากหลายหน้าที่เนาะ
อืมเรายากหลายหน้าที่
หัวหน้าวุฒิเรามาผสมเทียมให้ผมอยู่ เอาเบิ่มมาทับซุ่มเอาไปแล้วมันแล้ว
อืม
<laughs> ส่งผมมาซื้อมันกล้วยถึกเนาะโอ้กล้วยแพงเนาะ
เออแม่นอยู่ช่วงนี้มันถูกช่วงนี้ก็เบิ่งสามตัวในห้องหกหมื่นห้ายังมีผู้ต่อเลย
ครับผม ผมไปน้ำพอเบาเจ็ดหมื่นกว่านั่นซุ่มมันแม่นางกันนะ
แม่นโอ้ยมันก็มันตัก
วันนี้มึงดูสองตัวหาหมื่นดูมึงไกลกันไปเลยฮะ
ไกลเลยติ แต่ว่าหันมันก็แพง กับคนก็ซื้อดีขนาดแพงก็ซื้อแพ้ตามแพงอยู่เด้
ครับ
อันนี้ติถือก็บ่ซื้อตามถือให้กันเด้แต่ตัวแพงแพง ถ้าไปซื้อมาแต่ไสนำบ้านนี่ไปซื้อได้ตัวละหมื่นเอ็ดหมื่นสองก็ได้
ครับผมครับผม โอ้กล้วยแม่
อืม
นี่นี่ผมเลี้ยงงัวขายกล้วยออกไปละ
บ่
<laughs> เออครับ โอ้กล้วยพอเบาพี่น้องแล้วเอาเบาเอากล้วยมาขายคือเขาหามันมันได้พอเด้อครับผมครับผมขอบคุณครับ
เออ ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
กล้วยพอเบาทางรัตนะพี่น้อง เราเล่นตะกล้วยสายกล้วยงามๆของเรา
ไปจะขายออกซื้อๆนี่เลย พูดตัว คือความคือกันนี่เลย
ไอ้บัสสวัสดีครับ
ครับครับครับเลย
ใส่เอาไม้ตัวไปดิ
ประมาณสองเอาสาม
ได้ขายตัวไป
บัว
นี่มานั่งเนี่ยนั่งเขาบี้เนี่ย
บัวลูกมัน
โอ้ไปหาซอกมาใส่กระทิ้งได้
เฮ้ย
โอ้มันไม่ลูกมันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่น
บ่เนาะแปรใส่บ่ คนละสีคนละใส่
ขาดทุนไอ้ เอาเอาเก้าพันหาเท่านั้นจบ
พอละมันตายอยู่หามึงมึงก็จงไว้กูพ่อนะ
ลดให้ห้าร้อย ไป จบแล้ว
มันบ่มันพูดไปเดินครับปานนั้น มันไปขายเหมือนบ่ได้ง่วน
สิบเจ็ดอะไรสิบเจ็ดขาดทุนดีๆ
ไปคนเดียวแปดพันเจ็ดยังว่านั่น กูเกรงใจมึงนี่กูให้นี่ ของเงินกูซื้อเจ็ดพันแปดพันตัว แล้วแล้วแล้ว มันบ่แม่นจังซั่นฮอดเก้าพันห้าซื้อบ่สิไปขายเท่าไหร่ มันงัวปานนั้น คันมึงแบ่งกินแบ่งเลี้ยมันก็ได้เท่านั้นล่ะ เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยก็ต้องต่อเพิ่นนี่ล่ะพ่อ ว่า ต่อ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  จุดเลยหามย่ำมากันกูสิเช่าซื้อ ว่า
<laughs>
เอาจังซี่กูขอเงินมึงร้อยหนึ่งขายบ่นี่
บ่แม่นว่าขาดไปขายไว้
เอาเป็นกูซื้อถ้ามึงสิขายก็ขายบ่ขายก็เอาไว้เอา
บ่บ่บ่ขายเอาห้าร้อย
ว่าถ้ามึงบ่ขายกูสิบ้าง มึงขายบ่นี่ โอ้ยบัตรมึงจะดันตะหูมึงหลาย
ปล่อยลูกของเขาซื้อเขาเงินหนึ่งก็ได้ก็ยอมขาด
ไอ้บัดเท่าไหร่แม่นั่งเนี่ยโอ้พุ่มนี่
บ่ได้ขายแพงนี่เหรอ
ฮะ
เก้าเอ็ด
เนี่ยโอ้เนี่ยงัวสองหมื่นเอ็ดพี่น้อง พวกแม่ลูก
มึงมึงมึงอย่าไปถามมันกูเด้อ
งัวนาเลี้ยง
กันไปถามมันกูแบบปัญหา
ลูกแดงจึงครึ่ง ลูกแดงใจไว้ สองหมื่นหนึ่งพันบาท
หมื่นห้าร้อยซื้อป่ะตา หมื่นห้าร้อยซื้อป่ะนี่
เท่าไรบักเนี่ยเจ้าห้องเท่าไรนี่บักเทคหน่อยนี่
ไปเสียต้องเก้าพันหาหนึ่ง
โอ้ เก้าสิบห้า จะมีผู้ สนใจสนอกคุณถามหางวดเทคหน่อยอยู่ใช้การใช้งานเขาเจ้า เอาบอกเบอร์ไป ไว้บัตร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
หกศูนย์สี่ห้า
หกศูนย์สี่ห้า ไว้บัตร ทางโนนสมบูรณ์เท่านี้แหละพี่น้องสนใจทักมาดู ห้องราคาผ่านไปแล้วห้องผ่านไปสืบแล้วว่า เทิกน้อย กับโคมแม่ลูก นี่พี่น้อง โคมแม่ลูก ลูกแดงใจไว้ ประมาณลูกสอง ราคาสองหมื่นเอ็ดเปอร์เซ็นต์ งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยง ลูกแดงใจไวลูกแม่ยังดี
บ่
<laughs>
พ่อเป็นเป็นหมื่นอยู่เด้
ฮะ
มันขายบ่ได้อยู่
เฮ้ย
นี่เราขายเอาขายอยู่นี่
หิวยาไว้นั่งเอากินยากินยากินยา
แต่ว่า มา ตามวันเบิ่งให้ดอก
เราบ้านบางไม้แล้วก็ไปมันมีซอยบ้านก็อยู่
โค้งมันบางไหมแล้วเลยเขาบางไหมมามาทางไหน
โอ้งัวพี่น้อง งัวหลายพอได้ซื้อได้หาอยู่ โอ้แม่เนี่ย นางนี่เขาเพิ่นก็เป็นพี่น้องนี่ตัดเขาเพิ่นตัวนี้ โอ้ นางไทกี้ ไทยเลือดร้อย ใช่เหรอ ไอ้คม
ปลาจังไหนอีก
ไทยงัวไม่ตัวมันนี่
ฮะ
ไอ้ตัวมันนี่งัว
ได้สองแล้วเด้
ซื้อหรือขาย
ซื้อ ซื้อซื้อสองตัวแล้ว
เจ้าไม่ตัวงัว
บ่ได้เอามาเลยมื้อนี้
มาหาซื้อ
บ่ได้ขาย
โอ้ คนขาลมดีคนขาลมดี <laughs> มื้อนี้บ่ได้เอามามาหา
อ่า
มาเอามาซื้อ
มาซื้อมาดิ
อันซุ่ม
ขายสร้างคนคนสร้างคนต่อหลาย
ซุ่มยัดรถไปเบิ่งในขายเบิ่แล้ววะ
อ่าฮะ
ซุ่มไปจากตลาดนั้นขายเบิ่แล้ววะ
ขายหมดแล้วดิ
โอ้คือมันเหรอวะ
น้ำหมดแล้วดิ บ่ได้ขายอยู่นี่ขายอยู่บ้านละ
บางทีของเจ้ามันห้องทะเลเนี่ยเบิ่งหนึ่งค่าเนี่ย
เพิ่นมาเท่าใดบุ
เนี่ยเนี่ยแม่ดำแม่นางเนี่ย
แต่พี่ว่านี่ดิ
ใช่ล่ะไม่ไงโอ้ห้องพยาวะ
สิบสองมาสั่นเพิ่นมา
แม่นางเนี่ย
แม่นั่ง
โอ้งัวแม่นางนี่พี่น้องงัวไทย ไทยพื้นเมืองเขา อืม งัวราคาหมื่นสอง มีตัวใหญ่พี่
เจ้ามาน้ำตาแบบว่าได้ขาย
มีตัวเดียวมั้งครับมีตัวเดียวเดียววะ
สามตัวนั่นคู่นั่น เก้า
พูดนั่นน่ะ ลูกอันนั้นโคมแม่ลูกบ่ครับ
ครบแม่ลูกครบแม่ลูก
โอ้ลูกเพิ่นผูหรือแม่นั่น
แม่แม่แม่
โอ้ มาเบิ่งกันนะ ใครเอาหางัวเลี้ยงอยู่ โคมแม่ลูกครับ ตอนนี้ก็ใหญ่เบ้เนี่ย อ๋อนี่ครับ งัวแม่ลูก สิบเก้าหาร้อยว่าซั่น
สิบเก้าหาร้อยคู่นี่วะ
แม่นครับ
โอ้
เนี่ย
แต่ปัจนี้ก็ยังมีคนมาซื้อเลี้ยง
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเนี่ย
ต่อรองได้
ต่อรองได้ห้องราคาพันซื้อได้นี่
ราคาพันนี่
นี่ทางรถนะครับเออพวกนะ อันแม่นี่นี่เท่าไรก็เฮือลืม
สิบสอง
เนี่ยเนี่ยหนึ่งหมื่นหมื่นสอง เป็นสีสันไข่ก็กันส่วนตัว โอ้งัวแม่นาง งัวหนาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยของพอวี่ แม่นี่หนึ่งหมื่นสองพันบาทราคาพัน
เออบ้านโนนสมบูรณ์
ครับผมอันนี้ อะไรก็คือของผมลืม
เก้าพันห้าเก้าห้าร้อย
เก้า อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเนี่ยครับคู่นี้คู่แม่ลูก เพื่อนได้จักลูกแล้วครับ
ได้สองลูก
ครับสำหรับผู้หมักงัวไทยผืนเมืองเขาครับพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย เนี่ย
เลี้ยงง่าย
คมละบ่ถึงสองหมื่นครับนี่บ่ถึงตัวละหมื่นซ้ำ หมื่นเก้าพันบาทเก้าพันห้าร้อยราคาห้องพัน แม่นี่หมื่นสองสีเป็นทรงไข่ว่าท่าน แล้วห้องหมื่นสองกับราคาพันคือเขาหาสนใจทักมาเบอร์โทรไง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
สามเก้าห้าสอง
สามเก้าห้าสอง สนใจงัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องผู้ใดสำหรับผู้ใดมัก งัวไทยพื้นเมือง
พอวี่
พอวี่ทางโน้นสมบูรณ์ บ้านโน้นสมบูรณ์ตำบลหนองหลวงอำเภอพอไร่จังหวัดหนองคายพี่น้อง สนใจทักมาเลยเนี่ยสำหรับงัวผู้ใดอยากเลี้ยง งัวไทยพื้นเมืองเฮา งัวหนาเลี้ยงพี่น้องเนี่ยราคาโอ้ราคาพอฟังช่วงนี้ ป่าฝนกำลังลงกำลังลงไห้ลงหน้าเนี่ยเอาไปลามน้ำหัวน้ำสวนนี่ปล่อยเขาหัวกับสวนเรียบร้อยเลยนี่ อันนี้เป็นสำหรับผู้มักงัวไทยพื้นเมือง งัวไทยกี่เฮ้าไทยลาด นะครับบ่บ่ออกลาดปานใดพอเพิ่นมีเรื่องมีเบืออยู่ ครับเพิ่นไทยกลาง อันไทยกระโดนหน่อยเพิ่นสิบ่มีบือมีลึงนะครับอันนี้เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเพิ่นสิกลายมาเป็นไทยกลางแล้วนี่ ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้าสำหรับงัวไทยกระโดนไทยไทยพื้นเมืองเด้อ โทรมาตามเบอร์โทรที่ลุงอ้วน ขอนำพยวีทั้งโน้นสมบูรณ์ทั้งไว้ให้นี่ละทักมาโลด ครับห่วงราคาพานไว้ ราคานี่ส่งถึงบ้านครับขาบ่ต่อได้นะ <laughs> หาต่อหารถเองแล้ววะ <laughs> อันนี้ราคาพร้อมส่งนี่ครับเนี่ย ราคาพร้อมส่งเนี่ย ราคาพร้อมส่ง โอ้งัวหนาเลี้ยงหลายพี่น้องเอ้ย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยช่องลุงอ้วนบ้านนา ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนก็ได้ ขอความสุขสวัสดิ์ โชคดีจงเป็นของพี่น้องครับผมสวัสดีครับ